หนูอยากให้ อาชีพของหนูณตอนนี้เป็น อาชีพที่กว้างแล้วก็สามารถให้คนในชุมชนที่ว่างงานและคนที่สนใจในเกษตรมาศึกษาและเรียนรู้ค่ะหนูไม่อยู่ก็พวกเขาสองคนสามารถต่อยอดได้
เรายังคงอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ นักศึกษาปีสามนะคะ ขับรถจักรยานยนต์ส่งปุ๋ยแล้วก็เห็ดนะคะ เพื่อเป็นการส่งตัวเองเรียนแล้วก็ส่งหลานเรียนด้วยค่ะ เป็นเรื่องราวของนางสาวสุไลมาหะลีอายุ ยี่สิบห้า ปี ชาวอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาปีที่สามค่ะ หันมาทำปุ๋ยไส้เดือนและก็เพาะเห็ดขายเพื่อนำรายได้ส่งตัวเอง แล้วก็ส่งหลานอีกสองคนเรียนหนังสือให้จบ เนื่องจากว่าต้องเลี้ยงดูแม่ที่อายุมากด้วยนะคะ ฐานะที่บ้านลำบากค่ะ มีพี่น้องทั้งหมด แปด คน ตัวน้องสุไลมาเนี่ยเป็นคนสุดท้อง ส่วนที่เหลือก็แยกแยะไปมีครอบครัว ปัจจุบันอยู่กับแม่แล้วก็พี่สาวหนึ่งคน แล้วก็หลานสาวอีกสองคนค่ะ โดยน้องเล่าให้ฟังว่าการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนแท้และก็เพาะเห็ดขายเนี่ยทำมานานกว่า สาม ปี ไม่มีโรงงาน ไม่มีเครื่องจักร ใช้พื้นที่ของบ้านเป็นที่ผสมวัตถุดิบ ใช้วิธีแบบบ้านๆนี่แหละค่ะ ใช้กะละมัง ใช้มือเนี่ยผสมปุ๋ย ทำก้อนเห็ดก่อนบรรจุใส่ถุง แล้วก็ทำตามออเดอร์ที่มีลูกค้าสั่ง ก็ทำร่วมกับชาวบ้านก็จ้างมาเวลามีออเดอร์ค่ะ แล้วก็ใช้รถจักรยานยนต์บรรทุกปุ๋ยแล้วก็เห็ด น้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า หกสิบ กิโลกรัม ส่งตามที่ต่างๆ ที่ต่างๆในที่นี้คือไปข้ามจังหวัดนะคะ ทั้งยะลาแล้วก็นราธิวาส ไม่มีรถยนต์แต่ก็สู้ชีวิตค่ะ โดยบอกว่ามีพี่สาวนี่แหละเป็นกำลังสำคัญให้ทุนแล้วก็ให้กำลังใจค่ะ ตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยบอกว่าไม่มีลูกค้าสั่งเลยค่ะ บางวันขายไม่ได้ก็ต้องใช้โซเชียลนี่แหละ ในการโพสต์ขายสินค้าก็เริ่มขายได้ แต่ละเดือนรายได้ไม่แน่นอน จนตอนนี้บางเดือนก็ได้หมื่นกว่าบาท บางเดือนได้ สองหมื่น บาทค่ะ แต่ว่าก็ต้องนำเงินมาใช้จ่ายในส่วนต่างๆ ทั้งส่งตัวเองเรียนส่งหลานเรียนแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยค่ะ มีความหวังว่าสักวันหนึ่งต้องมีรถยนต์เป็นของตัวเอง เพื่ออะไร เพื่อจะได้ไปส่งสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเป้าหมายคืออยากให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยมีรายได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยทางด้านของน้องสุไลลานั้นจะ โพสต์นะคะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ ใช้ชื่อว่าบอสเกษตรนะคะ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยขายถุงละ ยี่สิบห้า บาท ถุงใหญ่ สามสิบห้า บาท เห็ดก้อนก็ สิบ บาทแล้วค่ะ น้องเล่าให้ฟังว่าพี่สาวนี่แหละเป็นคนออกทุนให้มาขายค่ะ ก็ทำมานะคะ ครั้งแรกเนี่ยทำสิบกะละมัง ปรากฏว่า สิบ กะละมังนั้นขายไม่ได้เลยค่ะ โพสต์ขาย เฟซบุ๊ก ก็แล้วค่ะ เดือนแล้วเดือนเล่า เรียกว่าถ้ามีมีลูกค้าเพียงเจ้าเดียวที่สั่งซื้อค่ะ แต่ก็ไม่ท้อ โพสต์ต่อไป แชร์ต่อไป ไปยังเพจต่างๆที่คนสนใจเกี่ยวกับเกษตรค่ะ ก็เลยทำให้เริ่มขายได้ค่ะ จนตอนนี้เนี่ยเริ่มมีลูกค้าจากจังหวัดสงขลา ยะลา นราธิวาสสั่งซื้อ และก็ต้องใช้รถจักรยานยนต์นี่แหละค่ะ ขับไปส่งนะคะ บางวันเนี่ยต้องแบกปุ๋ยไปถึงหนึ่งร้อยถุง ก้อนเห็ดหนึ่งร้อยก้อนก็ต้องไปค่ะ พยายามขับกันไปไปกับหลานสาวสองคน ไปก็ลำบากค่ะ บางครั้งเจอน้ำมันหมดก็มี แต่ก็ต้องไปเนื่องจากว่าไม่มีรถยนต์นั่นเองค่ะ โดยเงินที่มีเข้ามานั้นนะคะ ก็ต้องนำไปใช้จ่ายในการส่งเสียค่าเรียนทั้งของตัวเองด้วย ของหลานด้วย แล้วก็เลี้ยงดูแม่ด้วย จึงไม่สามารถควบคุมเงินเพื่อที่จะซื้อรถกระบะได้ แต่ก็ไม่ท้อ ยังคงเดินหน้าต่อไป โดยน้องสุไลลาเล่าให้ฟังว่าอยากให้อาชีพที่น้องทำเนี่ยเป็นอาชีพที่สามารถให้คนในชุมชนไปต่อยอดไปประกอบอาชีพได้เช่นเดียวกัน อยากให้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือคนพื้นที่อื่นๆ หันมาสนใจเรื่องของการเกษตร เพื่อนำไปประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
ก็สาเหตุที่มาทำเกี่ยวกับไส้เดือนแล้วก็ก้อนเห็ดนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากมีรายได้เสริมในช่วงเวลาเรียนนะคะ แล้วก็อยากจะลดภาระของครอบครัว แล้วก็อยากจะให้น้องๆมีอาชีพเสริมในการในช่วงที่กำลังศึกษาอยู่ด้วย หนูอยากจะเป็นต้นแบบให้เขา แล้วก็อยากให้เขาเอาสิ่งดีๆจากหนูที่สร้างไว้ตอนที่หนูกำลังศึกษา อยากให้เขานำไปใช้ก่อน หนูก็เลยขอทุนจากพี่สาว โดยการที่มาทำก้อนเห็ดก่อน ครั้งแรก หลังจากนั้นก็ขอพี่สาวอีกครั้งหนึ่งมาทำปุ๋ยมูลไส้เดือน ปุ๋ยมูลไส้เดือนเนี่ยหนูได้มาจากพระดาบส แล้วก็มาศึกษาเพิ่มในมหาลัยแล้วก็ปวช
ใน
นะคะ หนูเต็มที่กับการทำปุ๋ยมูลไส้เดือนมากก็คือหนูทำประมาณสิบกะละมัง อันนั้นเป็นครั้งแรก แล้วก็ทำคือขายไม่ออกเลยค่ะ คือโพสต์ขายแบบเป็นเดือนเป็นเดือน คือจะมีแค่ออเดอร์เดียวที่ที่จะอ่ารับ แล้วก็พอเริ่มแบบท้อท้อเหมือนกัน แล้วทีนี้ก็เริ่มจากเข้ากลุ่มยิงเข้ากลุ่มเพจ เพจที่เป็นคนที่เขาสนใจเกี่ยวกับไส้เดือนจริงๆอะค่ะ แล้วทีนี้หนูก็เริ่มขายจากตรงนั้น ทำให้หนูได้แบบเออมันมีคุณค่ามันมีค่านะคะ คือปุ๋ยมูลไส้เดือนสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราเป็นหลักได้เลยค่ะ
เห็นว่าต้องไปรถมอเตอร์ไซค์ไป ไปเอง เออไปเองพูดพูด
ถ้าสมมติว่าไปส่งของที่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นารา สงขลา ยะลาอะไรอย่างเงี้ย หนูต้องใช้รถตัวเอง ใช้มอเตอร์ไซค์ของตัวเอง แล้วก็ใช้ปริมาณปุ๋ยมันหนักอยู่แล้ว ก้อนเห็ดมันก็หนักอยู่แล้ว ถ้าปริมาณหนึ่งหนึ่งร้อยถุงหนึ่งร้อยก้อน หนูก็ต้องพยายามขับไปให้ได้ อันนี้หนูก็ไปกับน้องสาว ก็คือมันอัดไป คือแบบลำบากมากอันนี้หนูบอกตรงๆว่าบางทีมันโดนฝน บางทีรถน้ำมันหมดอะไรอย่างเงี้ยพวกหนูก็ต้องเข็นไปแบบเออ มันก็รู้สึกอ่าหลานเราที่พาที่ไปด้วยเขาก็ร้อนเขาก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยมันคือคือความลำบากแล้วก็ แบบจะ นะคะก็คือลำบากก็คือลำบากตรงนี้มากเพราะว่าหนูไม่มีงบจะอ่าหนู หนูขายได้ขายได้จริงตอนนี้หนูขายได้แล้วก็อ่า คนรู้จักมากขึ้นสามารถขายได้เรื่อยๆแต่ว่าหนูไม่สามารถที่จะผลิตทันตามที่เขาต้องการและหนูก็ไม่ไม่สามารถที่จะควบคุมเงินให้มันได้ปริมาณมากๆเพื่อจะซื้อรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ต้องพยายามต่อไปในอนาคตของหนูก็คือหนูต้องใช้จ่ายในการเลี้ยงหลานเลี้ยงแม่ อีกเยอะก็คือ หนูหนูไม่ไม่หนูขายของได้แต่หนูอะต้องเลี้ยงน้องด้วยเลี้ยงแม่ด้วยอันนี้มันทำให้หนูไม่สามารถที่จะ ไปซื้อรถซื้ออะไรได้นะตอนนี้เพราะว่าหนูก็เองก็กำลังศึกษาด้วย
ให้พูดนิดนึงว่าตอนไปยะลาเราต้อง
และหนูอยากให้ อาชีพของหนูณตอนนี้เป็น อาชีพที่กว้างแล้วก็สามารถให้คนในชุมชนที่ว่างงานและคนที่สนใจในเกษตรมาศึกษาและเรียนรู้ค่ะ อยากให้ มันมันใหญ่กว่านี้ก็คือไม่ใช่ว่าหนูอยากจะได้กำไรเยอะอย่างเดียวแต่หนูอยากให้คนใน สามจังหวัดชายแดนหรือคนในพื้นที่อื่นๆเนี่ยมาสนใจเกี่ยวกับการเกษตรของ เรามากขึ้นเพราะว่าการเกษตรมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเพราะว่าประเทศไทย
ขอบคุณภาพข่าวจากผู้สื่อข่าวในพื้นที่จังหวัดปัตตานี คุณอามีนโลหะสัณห์ค่ะ
แมคโครนี่แหละตัวจริง
ใช่ค่ะ แมคโครของครบคุณภาพดี ตัวจริงเรื่องราคา
แมคโครตัวจริง ถูกจริง ราคาขายส่ง ถูกทุกวัน
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด